สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับประจำวันที่ 28 ตุลาคม 2564 พี่น้องคนไทยทุกคนครับวันนี้ทุกคนต้องช่วยกันนะครับช่วยกันลดการระบาดของ COVID-19 ด้วยการทำ2อย่างง่ายๆอย่างแรกคือสวมหน้ากากอนามัยและหน้ากากผ้าที่ถูกต้องนะครับใช้หน้ากาก2ชั้นจะยิ่งดีครับนั้นชั้นในเป็นหน้ากากอนามัยชั้นนอกเป็นหน้ากากผ้านะครับแล้วก็ทำการเว้นระยะห่างควบคู่ไปด้วยครับ 1-2 เมตรนะครับ จะทำให้การแพร่ระบาดลดลงได้เป็นอย่างดีครับมาดูวันนี้ครับวันนี้การระบาด มีผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับ 9,658 รายครับเป็นการติดเชื้อในประเทศ 9,429 รายจากต่างประเทศ 11 รายจากเรือนจำ 218 รายครับทำให้เรามีผู้ที่ติดเชื้อสะสมทั้งหมดเลย 1,884,973 รายครับวันนี้ครับเรามีผู้เสียชีวิต 84 คนนะครับทำให้เรามีผู้เสียชีวิตสะสมทั้งหมด 19,006 คนครับ ส่วนผู้ที่อยู่ในโรงพยาบาลครับมีตัวเลขต่ำกว่าแสนครับคือ 99,144 รายนะครับเป็นโรงพยาบาลสนาม 54,000 กว่ารายโรงพยาบาลหลัก 44,000 กว่ารายครับนะครับมาดูต่อครับว่าผู้ที่เสียชีวิตในวันนี้ครับทั้ง 84 คนนี้เป็นอย่างไรนะครับตัวเลขลักษณะของผู้ที่ เสียชีวิตในวันนี้ครับก็คือ มี ตัวเลขที่คล้ายๆกับวันก่อนๆนะครับคือวันนี้มีชาย 48 หญิง 36 วันนี้ชายมากกว่าหญิงนะครับ ผู้ที่สูงอายุครับ60 ปีขึ้นไปเที่ยวนี้เสียชีวิต 68% นะครับถ้าน้อยกว่า 60 ปี มีโรคเรื้อรังเสียชีวิต 19% แต่ถ้าไม่มีโรคเรื้อรังเสียชีวิตลดลงมาครับ 13% เพราะฉะนั้นนะครับผู้ที่มีโรคเรื้อรังและต่ำกว่า 60 ปีจึงมีความจำเป็นนะครับต้องระวังตัวนะครับโรคเรื้อรังที่สำคัญก็มีความดันโลหิตสูงเบาหวานไขมันในเลือดสูงโรคอ้วนโรคไตนะครับมาดูต่อครับ การติดเชื้อในวันนี้ทั้ง 84 คนที่เสียชีวิตนี้นะครับมาจากติดจากคนรู้จัก 41 คนครอบครัวเหลือเพียง 3 คนอาศัยในพื้นที่ 40 คนครับนะครับเพราะฉะนั้นการแพร่ระบาดยังมีอย่างต่อเนื่องและดีขึ้นวันนี้คือในครอบครัวได้มีการระวังตัวมากขึ้นนะครับก็เรียนให้ทราบครับต้องระวังตัวต่อไปอีกนะครับมาดูต่อครับจังหวัดต่างๆที่มีผู้เสียชีวิตนะครับกรุงเทพมหานครวันนี้เหลือ8รายเท่านั้นนะครับ ปริมณฑลเหลือเพียง10รายภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็เหลือเพียง4รายภาคเหนือมี11รายครับ ภาคใต้วันนี้มีมากหน่อยทั้งหมด28รายครับนะครับภาคกลางบวกภาคตะวันออก23รายครับนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับการแพร่ระบาดยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับพี่น้องต้องระวังกันอย่างต่อเนื่องครับการอย่าตกนะครับมาดูตัวเลขครับตัวเลขของการระบาดในวันนี้นะครับ มีทั้งหมด 9,658 รายเมื่อวันนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นการแกว่งตัวที่สูงขึ้นจากวันก่อนๆนะครับมีผู้ที่ติดเชื้อสูงขึ้นจากวันก่อน 1,206 รายค่อนข้างเยอะนะครับการแกว่งตัวนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนผู้ที่เสียชีวิตครับวันนี้มากกว่าวันก่อน27คนก็สูงขึ้นอีกเช่นเดียวกันนะครับวันนี้เสียชีวิต84คนนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขวันนี้ก็ยังดีครับยังต่ำกว่า 10,000 แล้วก็เสียชีวิตยังต่ำกว่า100รายนะครับแต่วันนี้มาดูครับในจังหวัดไหนที่มีผู้ที่เสียชีวิต กันมากเราจะเห็นชัดเจนครับว่ากรุงเทพมหานครลดลงนะครับ4จังหวัดชายแดนใต้ก็ลดลงจะมีมากที่67จังหวัดที่ไม่ใช่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับอันนี้มีเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้ครับมีการเพิ่มขึ้นทุกพื้นที่ยกเว้นกรุงเทพมหานครและ4จังหวัดชายแดนใต้ครับนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ค่อนข้างจะกระจายไปทั่วนะครับแล้วก็ตัวเลขก็สูง แกว่งตัวสูงครับนะครับ วันนี้ครับจังหวัดที่มีมากที่สุดคือกรุงเทพมหานครนะครับมีผู้ติดเชื้อใหม่มากที่สุดนะครับจำนวนแค่800กว่ารายนะครับลดลงเป็นลำดับเรื่อยๆมานะครับจังหวัดในประเทศเรา600กว่ารายมี2จังหวัด500กว่ารายไม่มีเลย400กว่ารายมี1จังหวัดครับ300กว่ารายมี5จังหวัดนะครับที่เหลือก็เป็น200 100หลัก10แล้วก็หลักหน่วยครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับการกระจายตัวการแพร่ระบาดจึงกระจายไปทั่ว67จังหวัดทั่วประเทศนะครับส่วนผู้ที่มาจากต่างประเทศครับวันนี้มีเพียง11รายครับมาจากเบลเยียม1รายรัสเซีย3รายเมียนมา1รายกัมพูชา2รายลาว4รายครับทั้งหมดมาช่องทางตามปกติทั้งนั้นนะครับแล้วก็เบลเยียมกับรัสเซียครับอยู่ในภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ครับนะครับเพราะฉะนั้นมาดูครับมาดูการวิเคราะห์การแนวโน้มการระบาดทั่วประเทศนะครับการระบาดทั่วประเทศวันนี้ครับอยู่ในลักษณะที่ค่อนข้างจะแกว่งตัวนะครับแกว่งตัวมากหน่อยไปทางด้านสูงขึ้นนะครับแต่ยังต่ำกว่า 10,000 คนนะครับที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าเรามีลักษณะการระบาดอยู่3ชนิดด้วยกันอย่างที่เรียนให้ทราบแล้วตั้งแต่เดิมๆมาเลยนะครับคือกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีการลดการระบาดอย่างดีมาก67 จังหวัดทั่วประเทศที่ไม่ใช่กรุงเทพมหานครปริมณฑลและ4จังหวัดชายแดนภาคใต้อันนี้แหละครับจะมีการแกว่งตัวที่มีการแพร่ระบาดชนิดที่คงที่นะครับส่วน4จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับมีการแพร่ระบาดที่สูงขึ้นแต่วันนี้เริ่มลดลงแล้วเริ่มชะลอตัวลงเริ่มอยู่ คงที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นภาคใต้วันนี้เริ่มดีขึ้นนะครับก็ยังมี67จังหวัดเท่านั้นที่ยังมีการแกว่งตัวซึ่งจะต้องช่วยกันดูแลครับนะครับแล้วก็ วันนี้ครับไม่ต้องตกใจเลยนะครับกรุงเทพมหานครลดลงอย่างต่อเนื่อง ใน4จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ2จังหวัดเพิ่มขึ้น2จังหวัดลดลงนะครับแต่ภาพรวมภาคใต้วันนี้ลดลงนะครับนครศรีธรรมราชก็มีเพิ่มขึ้นนะครับมีจังหวัดอื่นๆใน61จังหวัดที่มีเพิ่มก็คือเชียงใหม่ชลบุรีสมุทรปราการและประจวบคีรีขันธ์ครับนะครับ จังหวัดเหล่านี้ก็ติดตามกันต่อไปนะครับส่วนแนวโน้มในการติดเชื้ออย่างรุนแรงได้ลดลงอย่างต่อเนื่องครับถึงแม้ว่าวันนี้มีการแกว่งตัวของผู้ที่เสียชีวิตเพิ่มขึ้นแต่ว่าภาพรวมแล้วยังต่ำกว่า100คนนะครับแล้วก็ภาพรวมของผู้ที่ติดเชื้อรุนแรงลดลงครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น หลักฐานอันดีที่แสดงว่าการระบาดดีขึ้นนะครับส่วนภาคใต้วันนี้เรียนให้ทราบแล้วสถานการณ์เริ่มดีขึ้นครับกรุงเทพมหานครและ ภูเก็ตลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนการฉีดวัคซีนครับเรียนให้ทราบแล้วขณะนี้วัคซีนมาอย่างเต็มที่นะครับเราฉีดได้ทะลุเป้าแทบทุกวันนะครับวันนี้ทั้งประเทศครับฉีดได้ 57% แล้วในเข็มแรกเข็มที่2ได้ 40.9% เพราะฉะนั้นอีกไม่นานนะครับต้นเดือนหน้าน่าจะถึงกว่า 60% แล้ว 70% ตัวเลขก็จะอีกไม่นานอีกไม่เกินเดือนหนึ่งอีกนะครับเพราะฉะนั้น การฉีดวัคซีนขณะนี้กำลังระดมฉีดแล้วน่าจะหวังผลจากฉีดวัคซีนได้มากเลยครับกรุงเทพมหานครไม่ต้องเป็นห่วงครับเข็มที่1ได้ 108% เข็มที่2ได้ 76.13% เพราะฉะนั้นกว่าจะถึงเดือนพฤศจิกายนเราจะถึง 80% แล้วเพราะฉะนั้นการระบาดในกรุงเทพมหานครก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอนแต่พี่น้องก็ยังประมาทไม่ได้นะครับเราจำเป็นต้องช่วยกันนะครับในมาตรการป้องกันส่วนบุคคลและองค์กรครับนะครับเราจะต้องอยู่กับมันให้ได้นะครับเราต้องชนะมันครับ ส่วนเป้าหมายในการฉีดวัคซีนทั่วประเทศนะครับขณะเราตั้งเป้าหมายไว้ว่าเดือนตุลาคมนี้ได้ 70% ทั่วประเทศขณะนี้เราได้ตามเป้าหมายนี้แล้วนะครับเรียนให้ทราบแล้วเมื่อกี้นี้ว่า วันนี้ครับ หลายจังหวัดนะครับเราได้ครบตามเป้าหมายครับหลายจังหวัดยังไม่ครบครับนะครับเรามาดูกันครับเราจะเห็นว่านักเรียนวันนี้เราได้ 45.7% แต่จริงๆตัวเลขอันนี้เป็นตัวเลขค่อนข้างต่ำนะครับตัวเลขจริงๆแล้วจะสูงกว่านี้มากกว่า 50% ครับนะครับส่วนจังหวัดนำร่องการท่องเที่ยวครับเราได้ครบตามเป้าหมายนะครับภาพรวมครบครับนะครับแต่ว่ามีรายจังหวัดบางจังหวัดเท่านั้นที่ยังไม่ครบแต่คาดว่าจะครบในต้นเดือนพฤศจิกายนครับนะครับส่วนจังหวัดที่มีการระบาดมากครับเห็นภาพชัดเจนเลยครับว่า มีการฉีดวัคซีนน้อยกว่าเป้าหมายครับเพราะฉะนั้นจังหวัดเหล่านี้ประมาณ13จังหวัดจึงเร่งระดมฉีดวัคซีนให้มากขึ้นครับนะครับ ก็จะแน่ใจครับว่าจะต้องทันแน่นอนเพราะว่าวัคซีนเรามีมากพอแล้วก็เรามีวิธีการฉีดนะครับเราฉีดได้อย่างเกินเป้ากำหนดไว้วันละ 500,000 คนเราเกินครับบางวันได้ล้านคนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงครับแต่ที่สำคัญครับพี่น้องคนไทยทุกคนครับเราต้องช่วยกันการ์ดไม่ตกตรงนี้เลยครับจะช่วยเป็นอีกแรงหนึ่งนะครับ มีต่อครับสำหรับท่านที่ฉีดวัคซีน astrazeneca ครบ2เข็มแล้วและเกิน6เดือนนะครับท่านจะได้รับฉีดเข็มที่3ซึ่งเป็นวัคซีน Pfizer นะครับโดย มีกติกาว่าท่านจะต้องเป็นผู้ที่มีอายุเกิน60ปีขึ้นไปนะครับแต่ท่านมีอายุน้อยกว่า60ปีท่านจะต้องมีโรคประจำตัว7กลุ่มโรคนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่หรือเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงสูงในการสัมผัสโรคครับรวมทั้งหญิงตั้งครรภ์12สัปดาห์ขึ้นไปท่านถึงจะได้เข็มที่3ถ้าท่านฉีด astrazeneca ไป2เข็มแล้วนะครับส่วนประชากรคนอื่นๆต้องฟังรอคำประกาศของราชการกันต่อไปนะครับ ก็เป็นที่น่าสังเกตครับระยะนี้มีผู้เข้าเมืองในผิดกฎหมายจาก ประเทศเพื่อนบ้านมีจำนวนมากเป็น 9-10 เท่านะครับเพราะฉะนั้น ในระยะนี้ครับกำลังมีการเปิดประเทศแรงงานครับจึงมีความต้องการมากนะครับอันนี้พี่น้องต้องระวังครับนะครับระวัง ผู้ที่เข้าเมืองผิดประเทศอย่างผิดกฎหมายนี้เนี่ยนะครับท่านเขานำโรคมาได้แล้วโรคที่มีสายพันธุ์กลายพันธุ์ด้วยนะครับจะมีการระบาดมากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นเราทุกคนต้องช่วยกันรวมกันป้องกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราสรุปสถานการณ์ในประเทศได้ว่าถึงแม้ว่าวันนี้จะมีการแกว่งตัวของผู้ที่ติดเชื้อใหม่สูงกว่าวันอื่นๆนะครับโดยวันนี้มีเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ถึง 1,206 รายนะครับทำให้ยอดผู้ติดเชื้อใหม่วันนี้คือ 9,658 รายนะครับแล้วก็ผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นครับเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน 27 คนครับมียอดวันนี้คือ 84 คนนะครับเพราะฉะนั้นการแกว่งตัวที่สูงวันนี้ต้องคอยติดตามต่อไปครับว่าการแกว่งตัวจะลดลงมาเป็นอย่างไรนะครับหรือเป็นอย่างไรแต่ว่า indicator ต่างๆครับ ตัวเลขต่างๆบอกถึงว่าการระบาดได้ลดลงครับโดยเฉพาะยิ่ง ตัวเลขที่บอกถึงผู้ที่มีอาการรุนแรงนะครับลดลงเป็นลำดับครับนะครับก็ต้องติดตามมันต่อไปครับส่วนการปฏิบัติตัวของพี่น้องทุกคนครับทุกคนต้องระวังครับไม่ให้การ์ดตกนะครับซึ่งอันนี้เป็นส่วนเสริมที่สำคัญจากเสริมจากการฉีดวัคซีนครับนะครับโดยเฉพาะยิ่งระยะนี้จะมีการเปิดประเทศการผ่อนคลายมาตรการต่างๆก็จะผ่อนคลายมากขึ้นการระบาดก็อาจจะมีมากขึ้นครับนะครับการแกว่งตัวสูงในวันนี้ครับ เป็นการระบาดมากในพื้นที่ 61 จังหวัดทั่วประเทศกระจายกันหลายจังหวัดนะครับส่วนกรุงเทพมหานครและ4จังหวัดชายแดนใต้ครับ ก็ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นครับเพราะฉะนั้นแสดงให้เห็นว่า4จังหวัดชายแดนใต้นี้เริ่มมีสถานการณ์การระบาดที่ดีขึ้นครับส่วนแนวโน้มการระบาดยังคงเหมือนเดิมครับยังคงชะลอตัวในการระบาดที่จะลดการระบาดทั่วประเทศนะครับชะลอตัวลงก็หมายความว่าลดได้ช้าลงนะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับมีการลดการระบาดอย่างดีต่อเนื่องนะครับส่วน4จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับยังคงชะลอตัวซึ่งดีขึ้นมาบ้างนะครับคือชะลอตัวก็หมายความว่าเดิมสูงขึ้นอย่างช้าๆแต่วันนี้เริ่มสูงลดลงแล้วและชะลอตัวลงคงที่นะครับก็นี่นับว่าดีขึ้นนะครับรอให้มันลดลงครับส่วน61จังหวัดที่ไม่รวมกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับนะครับ ยังคงขึ้นขึ้นลงลงนะครับ มีและลักษณะภาพรวมคือคงที่เช่นเดิมครับจำเป็นครับที่พี่น้องทุกคนต้องช่วยกันใช้มาตรการป้องกันส่วนบุคคลและระดับองค์กรครับเสริมจากการที่เร่งฉีดวัคซีนเพื่อให้การระบาดที่คงตัวได้ลดลงจริงๆนะครับ สถานการณ์ในภาคใต้วันนี้ครับเดี๋ยวนี้ทราบแล้วเริ่มดีขึ้นส่วนกรุงเทพมหานครและจังหวัดภูเก็ตครับมีการระบาดลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ในจังหวัดที่เป็นเป้าหมายในการนำร่องการท่องเที่ยวนะครับภาพรวมของการฉีดวัคซีนได้เป็นไปตามเป้าหมายครับมีบางจังหวัดเท่านั้นที่จวนจะได้ตามเป้าหมายซึ่งคาดว่าจะได้ครบในเดือนต้นเดือนพฤศจิกายนครับ ส่วนจังหวัดที่มีการระบาดมากกว่าที่อื่นๆนะครับพบว่าการฉีดวัคซีนยังมีจำนวนต่ำอย่างชัดเจนครับขณะนี้ได้เร่งส่งวัคซีนและเร่งดำเนินการฉีดวัคซีนอย่างเร่งด่วนแล้วนะครับสำหรับท่านที่ได้วัคซีน astrazeneca ครบ2เข็มแล้ว เป็นเวลา6เดือนขึ้นไปท่านจะได้รับเข็มที่3ซึ่งจะเป็นวัคซีน Pfizer นะครับถ้าท่านเป็นผู้ที่มีกติกาอย่างนี้ครับคือถ้าท่านมีอายุมากกว่า60ปีขึ้นไป แต่ถ้าท่านต่ำกว่า60ปีท่านต้องมีโรคประจำตัวเรื้อรัง7กลุ่มโรคหรือเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงสูงต่อการสัมผัสโรคนะครับรวมทั้งหญิงตั้งครรภ์12สัปดาห์ขึ้นไปครับ วันนี้ขอเน้นย้ำนะครับขณะนี้มีผู้เข้าเมืองจากประเทศเพื่อนบ้านที่ผิดกฎหมายมากกว่าเดิมเป็นจำนวนถึง9ถึง10เท่าจากเดิมนะครับ เพราะเรามีความต้องการแรงงานในการเปิดประเทศจำเป็นครับที่พี่น้องต้องระวังตัวและระมัดระวังนะครับเพื่อไม่ให้การแพร่ระบาดของ COVID-19 เพิ่มขึ้นครับติดตามกันต่อไปครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีติดตามผลงานพวกเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ